อ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับคลิปของ มิซซู สตราด้า นะคะ วันนี้อาการของเขานะคะ
เดินไม่เข้า
เออเป็นอาการคลัตช์เดี๋ยวไปดูดิว่าเป็นยังไงอ่ะนายช่าง
อันนี้เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะ
สวัสดีครับก่อน
ครับสวัสดีครับ
อ่า เอออ่ะ
อันนี้มันเข้าได้แล้วแสดงว่าสปริงมันหลุด
ก็คือ
อ่าน่าจะเป็นคลัตช์ระเบิดนะฮะ อันนี้มันเข้าได้
อาการเนี่ยมันเกี่ยวกับตัวคลัตช์เนาะตอนนี้เนาะ
ใช่
คือเข้าเข้าเกียร์ไม่ได้นะคะ
มันจะเข้าได้เป็นบางจังหวะ
อ่า เข้าได้เป็นบางจังหวะ
อันนี้เข้าปกติแล้ว
อ่า
เหมือนมันเหมือนสลัดหลุด
อ่า
แต่อาการมันน่าจะเป็นที่สปริงคลัตช์ระเบิดนะฮะ
อ่า
เมื่อคืนนี้เขาลากมานะฮะลูกค้า
ก็คือว่าอาการนี้นายช่างคิดว่า น่าจะเป็นตัวสปริงคลัตช์
ใช่มันทำทำให้คลัตช์ไม่จากนะฮะ
ใช่ไหมฮะ อ่าทำให้เหยียบคลัตช์แล้วคลัตช์ไม่จากนะ ไม่ไม่แยกออกนะคะ
อันนี้เหมือนมันหลุดแล้ว
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวเราจะมาถอดให้ดู
การอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวนายช่างขับ ลองขับได้ไหม
ได้
ก็ยังขับได้อยู่ใช่ไหมคะนายช่าง
ถอดได้ มันมัน
อ่าก็ยังเข้าเกียร์ได้อยู่นะคะ
เมื่อคืนนี้มันเข้าไม่ได้เลย
มันเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ
อ่าบางทีมันสลัดหลุดไง
เออมันสลัดหลุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะยกคลัตช์กันนะคะ วันนี้นะคะ อืมมานะคะ เดี๋ยวเราจะยกคลัตช์กันวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะยกคลัตช์นะคะ เราจะเอาขึ้นลิฟต์เนี่ย เราก็มาถอดที่คันเกียร์ซะก่อนนะ เดี๋ยวให้นายช่างถอดคันเกียร์ให้เรียบร้อยซะก่อนนะ อืม อ่ะ คอนโซลออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะ จะถอดคันเกียร์ออกอืม
แค่นั้นนะ
โอ้หลุดเลย
บล็อกที่สองมายิงเนี่ยสามตัวเนี่ย
อืม เราจำเป็นจะต้องถอดคันเกียร์เนาะนายช่างเนาะ
อ๋อ
เพราะเวลาเรายกคลัตช์เนี่ย
ติดมันเกะกะ
เออ มัน มันจะทำให้ถอยหลังเกียร์ เอายกลูกเกียร์เนี่ยถอยหลังออกไม่ได้เนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาคันเกียร์ออกก่อนนะฮะ อืม เพื่อที่เวลาเรา เราเอาเกียร์ออกเนี่ย เอาคลัตช์จะเอาคลัตช์ออกเนี่ยมันต้องมีช่องว่างนะ เพราะฉะนั้นจับเกียร์เนาะ จับไอ้เสื้อเกียร์ถอยหลังมาหน่อยใช่ไหมนายช่าง อ่า
ถึงแบบว่า นี่
อ่ะน็อตออกนะคะ
มันออกแล้ว
ปีอะไรไม่แน่ใจเนาะนายช่างเนาะแต่ก็เป็นรุ่นเก่าเนาะสตาร์ด้านะฮะ ตัวนี้เครื่องอะไรนะช่าง
สองพันแปด
เออสองพันแปดนะฮะ
เอางานคัดมาให้ดูบ้าง
อืมเอางานคัดมาให้ดูกันบ้างนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นรุ่น ก่อนๆแล้วนะฮะนี่ออกมาแล้วนะคะคันเกียร์นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้
ทีนี้เราก็ทำข้างล่างได้เลย
อ่าทีนี้เราก็
ไป ลง
ลงไปเพื่อที่จะยกเกียร์ยกคลัตช์ได้แล้วค่ะ อ่ะพอเรานะคะขึ้น ลิฟต์แล้วนะคะเราก็จะเห็นนะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ
เนี่ย ไม่ได้ถอดเกียร์
ตอนนี้นะกำลังถอดนะนะน็อตรอบเกียร์นะคะนี่ เอาน็อตรอบเกียร์ออกก่อน นะข้างนี้ก็จะเป็น กระบอกคันล่าง ใช่ไหมในช่างอ่ากระบอกคลัตช์จะมีล่างบนนะคะ
เดี๋ยวออกให้ดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวออกให้ดูอันนี้จะเป็นกระบอกคลัตช์ล่างนะคะจะอยู่ติดกับติดกับหัวเกียร์อย่างเงี้ยนะคะ เออ อ่านี่กระบอกคลัตช์ล่างนะคะอ่ะ และเดี๋ยวกระบอกคลัตช์บนมันจะอยู่ตรงหัวเก๋ง เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะ
นี่
อ่ะเดี๋ยวเอาน็อตรอบเกียร์ออกให้หมดก่อนนะคะ มีหลายตัวอยู่นะน็อตรอบเกียร์ นะ เอ่อเครื่องมือสำคัญนะคะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อน แม่แรงยกอ่ะ
อ่ะนายช่างเอาเครื่องมือมาให้ดูสิเวลาถอดน็อตรอบเกียร์ไว้ให้มันง่ายเนี่ย
ก็จะมีประมาณนี้
เนี่ยข้อองค์ข้ออ่อนนะเนี่ยเห็นไหมมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้ไหมมัน
นี่เครื่องมือวิเศษ
เออมันจะซอกซอนนะมันจะซอกซอนเข้าไปที่
มันจะปรับองศาได้อัตโนมัติ
อ่าเห็นไหม เวลาสมมติว่า ไอตัวบนน่ะไอน็อตไอรอบเกียร์ตัวบนน่ะนายช่างเวลาเราจะถอดอ่ะ เออเราจะใช้ตัวไหน
นี่ ไอ้ตัวนี้แหละ
อ่า นะ
แล้วใส่ด้ามต่ออีกทีนึง
อ่ะลองต่อให้ดูซิ ปั๊บเข้าไปเออต่อไปอีก
ไม่พอก็ต่อไปอีก มันก็จะประมาณนี้
ทีนี้พอเวลาเรายัดเข้าไปองศามันได้เนาะนายช่างเนาะ
ได้
เออมันก็จะง่ายนะฮะ เพราะนั้นก็บอกทุกคลิปนะคะว่าเครื่องมือสำคัญนะฮะอ่ะเพราะว่าน็อตรอบเกียร์มันไม่ได้มีแต่ตัวล่างเด้อท่านผู้ชมเอ๋ยมันมีตัวบนด้วยนะฮะ อ่าในช่างถอดอะไรออกไป
ไฟอะไรต่างๆ
อ่าปลั๊กฟงปลั๊กไฟถอดหนีออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเวลาเรายก เรายกตัวตัวเอ่อเสื้อเกียร์เนี่ยลงมาเนี่ย เราต้องถอยหลังนะคะดึงถอยหลัง เพื่อที่จะให้ระยะ
ว่าถอดนี่ก่อนสองตัวนี้
ให้มันมีระยะให้คลัตช์มันออกมาได้นะคะคลัตช์กับหวีมันออกมาได้นะคะ
เดี๋ยวก็ที่ที่
อ่า
ถอดไปก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวยิงนะคะ อ่าแท่นเกียร์นะคะ
เยียบ
เดี๋ยวเราจะถอดนะคะคานตัวนี้ตัวกลางนี่ออก
เป็น เลย
ตอนนี้เราอุ้มเกียร์ไว้อยู่นะ เราดันเกียร์ไว้อยู่นะ ก็มีน็อตไม่กี่ตัวนะคะถอดออก
เดี๋ยวเราจับก่อน มันจะยากตรงนี้แหละ
เออ อืมออกมาแล้วนะคาน
ดึงยางนี่ออก
อืม
ดีแล้ว ถอดเลยถอดเลย
หลังอ่ะ อ่ะในส่วนของข้างหลังนะจะเอาอ่าเพลากลางนะฮะน็อตเพลากลางนะฮะ เพลากลางออก คือมันต้องขยับได้ทั้งเส้นน่ะนะคะเห็นไหม
ไปนู่นไปงูนแล้ว
เส้นเกียร์เนี่ยตั้งแต่นะฮะตั้งแต่เสื้อเกียร์เนี่ยยาวไปนะฮะ
หมด
ยันเพลากลางนะ เห็นไหม มันต้องขยับได้นะฮะ ต้องถอยหลังได้นะ อ่ะ อย่างนั้นเกียร์ออกไปแล้วนะคะก็จะเอานะคะสายใหม่นะคะออกมา
จับน็อตมันสิจับน็อตมัน
เนี่ย
เออ
เอออ่ะ
เอาครีมดิบอกให้เอาครีมจับ เอามือจับ
แล้วยังไงหมุน
หมุนออกมาหมุนไปเจียว
อ๋อ ก็ไม่บอกนะ
อืม อ่าเดี๋ยวเราจะเอานะคะสายไม้ออกนะคะ ก็จะเละเทะหน่อย
มันนานแล้ว ปล่อยแม่งแหละ
หลุด หลุดออกมาแล้วนะสายไม้นะคะ อืม อ่าน็อตรอบเกียร์นะคะ
ถามมันเปล่า มันร้อยเปล่าดูดิ ดูเอาแค่
มันจะเป็นตัวบนอย่างนี้
อืม
เห็นไหม
ร้อยไหม
เนี่ย ตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยนะคะ เห็นไหม
น่าจะร้อยนะดูแล้ว
ก็จะเอาออก
ไม่ร้อยไม่ร้อย
ยากนิดนึง อ่า ออกมาแล้วนะคะ เห็นไหม มันจะติดกับเครื่องมือมาอย่างนี้ เออ ก็ออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เหลืออีกกี่ตัวนะ
แล้วเราเกียร์ข้างบนน่ะเห็นไหม
อ่า ตัวบนนะ
ไฟฉายมาส่องก็ไม่เห็น จับน้ำมันจับน้ำมัน เออนั่น สะบัดโดนมือ
อ่ะ เอาออกมาให้ดูหน่อยนะ นี่ติดเครื่องมือมาแล้วนะคะ อ่ะ เหลืออีกกี่ตัว
ไปเอาไฟฉายมาไป
อืม ข้างบนอีกสองตัวนะคะ เดี๋ยวยิงออกให้หมดนะ อืม เป็นไงออกไหม โอ้ ออกมาแล้วนะคะ อ่าไหนชะ เอามาให้ดูหน่อยตัวไหน นี่นะ ออกมาแล้ว เหลืออีกหนึ่งนะคะ ยิงออกให้หมด อ่า ที่ถ่ายให้ดูนี่คือมันยากนิดนึงนะฮะ เอาออกเนี่ย น็อตตัวบนเนี่ยนะฮะ
เหลือกี่ตัว
เหลืออีกสองว่ะ
อืม <laughs> เออ
<laughs> มันงอกมาอีกหนึ่งตัว
เอาออกให้หมดนะฮะ ข้างหลังนะคะ นายช่างก็ถอดน็อตเพลากลางนะออกนะ ให้มันแยกออกจากตัวเฟืองท้ายนะ เพราะเวลาเราดึงถอยหลังเนี่ย นะ มันจะดึงเส้นเพลากลางถอยหลังออกมานะ ส่วนหน้าข้างหน้าก็ จะเอาน็อตเอ่อรอบเกียร์ออกให้หมดนะฮะ พอนี่นะคะ
พอยัง
เพลากลางนะหลุดออกมาแล้วนะ
พอแล้วปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ
เห็นไหม
ถอยไง
นี่มันจะไม่ออก
อืมหามุมถอดไม่ได้
ไว้อย่างนั้นแหละ อ่าก็ถอยหลังมา
ถอยอ๋อถอยเกียร์เลยนะ
อืม
นี่
มันหลุดไปไหนมันก็หลุด
จับช่วยกัน
เพลากลางหลุดออกมาแล้วนะ
หลุดแล้วว่า ว่าพอกลางออก
ได้ครับ เอาอ๋อ ถอดเร็วจัง
เดี๋ยวจะใกล้จะหลุดแล้วล่ะค่ะ ใกล้จะหลุดแล้วนะ อ่างัดเพลากลางนะคะถอยหลังออกมา
เอาเชือกจับมา
อ่ะวันจับ
อ่ะ
อึ๊บ
อ่ะค่อยๆดึงออกมา
อ่า
ลองหนีบมือ
เออ โอเคหลุดออกมาแล้วนะคะ
มันจับกลางมันหนีบมือได้
เพลากลางนะ
อืม
ก็จะเหลือแต่
พอเรา
เสื้อเกียร์แล้วทีนี้
ได้แล้วได้แล้ว
เสื้อเกียร์ยังไม่หลุดนะ
อ่าน็อต สายดี สายดี
อืม
หลุดแล้ว
อ่ะ ทีนี้หลุดแล้วดึงถอยหลังออกมานะฮะ อ่ะ ลงไม่แรงนิดนึง
ต้องไปเอาไอ้ตัวค้ำมาอีกอัน
<coughs> เราจะดึงนะฮะเสื้อเกียร์ถอยหลังนะ
ทำตรงไหน
อ่าดึงสลัก
นี่จะร่วงด้วยเหรอ
ทำมันไว้
ลวง
จะได้ไหม
อ่ะ
ถอดง่าย
ค้ำนะ ในส่วนของก้นแท้งนะ ค้ำเครื่องมันไว้นะ
ไม่ออกไม่ง่ายหรอก
เออ ค้ำเครื่องไว้ให้มันดิ้นนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ จับถอยหลัง เอิบเอิบเอิบกระดุกกระดุก
อ่าหลุดแล้ว
อ่ะ โอเค หลุดแล้วนะคะ โอเค หลุดออกมาแล้วนะ
ถอยหลังใช่ไหม
จังหวะนี้
เดี๋ยวติดอะไร
มีน็อตให้เหมือนเดิมเลยเนี่ย
เราดึงมันออกมาที่มันติดอ่ะ
ไม่ดึงไม่ได้ต้องลง
อ่ะลงค่อยๆลง
อ๋อพี่ได้ละ ดึงได้ละ
ทำงานกันสองคนพ่อลูกนะ
โอเค
ออกมาแล้วนะจ๊ะ
ลงลงมาให้หมดเลย มันจะได้
อ่ะ พอเกียร์ออกมาแล้วนะ เราก็จะเห็นในส่วนของคลัตช์นะคะ นะ เดี๋ยวเราถอดคลัตช์ออกมาก่อน เราจะได้รู้ว่าไอ้ตัวไหนกันแน่ที่มันเสียนะคะ เดี๋ยวจะบอกนะ นี่นะคะ มาดูในส่วนของ หัวเกียร์นะคะไอ้เสื้อเกียร์เนี่ยนะคะ มันจะมี
นี่เป็นลูกปืนกด
อ่า ลูกปืนนะคะ อืม
มันจะทำหน้าที่กดหวีนะฮะ
อืม
เวลาเราเหยียบ ปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อย
อืม
นี่เรามาเจอชิ้นส่วน นี่นะฮะ
อ่า
เจอแล้วนี่
ชิ้นส่วนที่มันเสียหายอะนะ
น่าจะเป็น ชิ้นส่วนของแผ่นคลัตช์นะฮะ
อ่า
อ่ะถอดมาทีนี้
หลุดหลุดออกมาแล้วนะคะ
เห็นแล้วหนึ่งชิ้น
อ่า หนึ่งชิ้นแล้ว รู้แล้วว่า คลัตช์มีปัญหาแน่นอนนะ
ถอดชาร์จเลยเด้อ ใช่ไหม
ลองกันมา
ก็จะเห็นลูกปืนนะฮะ
เจอยุงมาหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
มันคันคนละอย่าง ถอดคลัตช์กับหวีออกมาซะก่อนนะ ก็ในจังหวะที่ถอดก็ระวังขี้คลัตช์มันร่วงใส่หน่อยนะ มันจะคันนะ อ่ะพอน็อตออกเสร็จหมดแล้วนะอ่ะดึงออกมา อ่าระวังมันร่วงนะครับ
ร่วงคลัตช์เต็มตัวแล้วเนี่ย
เออ
เอามา
เดี๋ยวมาเอาคลัตช์ออกมาด้วยอ่าใจเย็นๆนะมันจะกระฟุ้งกระจายนะ
เห็นไหมคลัตช์ระเบิด
นี่เลยอาการคลัตช์ระเบิดนะสปริงตัวนี้นะฮะระเบิดออกไป
มาเอาออกมาก่อน
เออ
อย่างนี้
ไปเอาออกไป
ต้องมา
คือหลุดอยู่นี่
เราต้องเก็บออกมา
นะ นี่นะสปริงที่มันอยู่ตรงแผ่นคลัตช์นะคะมันหลุดอยู่ตรงนี้นะ
สปริงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
นี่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 อยู่ข้างบนนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่าออกไปโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะ
นี่
คลัตช์ระเบิดนะ
นี่สาเหตุของที่มันเข้าเกียร์ไม่ได้
เออ
อาการ เข้าแล้วแข็งนะฮะ
อืม
สปริงมันจะอยู่ประมาณนี้
เออ มันหลุดออกมาได้ไงวะช่าง
ได้มันมันเป็น มันเป็นแรงกระชากอยู่เรื่อยๆไง
อืมอืม อืม
เนื่องจาก แผ่นคลัตช์ เอ้ยมันก็ มันก็ดีนะเนี่ย มันก็ยี่ห้อดี
อาจจะอยู่ที่การใช้งานด้วยไหม
ใช่อยู่ที่การใช้งานของเจ้าของรถด้วย
อืม อืม
ระเบิดแน่นอน
คลัตช์ระเบิดไปนะ
ว่าไปเอาไอ้นี่มาสิ
แล้วหวีเป็นไงในช่างหวีอะ
อ๋อไอ้นี่อะไร
ไอ้ตลับเมตร
นี้
หวีเป็นไงสภาพ
จะเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนครบชุดนะฮะ
อ่า
จะได้จบ
ก็ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะทั้ง
แทน
ทั้งแผ่นและทั้งหวีนะฮะ
จะได้ไม่สั่น
อืม พอสปริงมันหลุดแล้วนะฮะมันไปเข้าอยู่ตรงไหนนายช่าง
มันก็จะไปวนอยู่ข้างในนี้ฮะ
เออมันก็จะเข้าไปอยู่ในหวี
มันจะไปค้ำหวี
อ่าทีนี้
เวลาเราเหยียบปุ๊บ พอมันไปค้ำปุ๊บ มันทำให้คลัตช์มันไม่จาก
อืม
เวลาปกติเวลาเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บ
ครับมันต้องแยกออก
มันจะมันจะจากกันนิดนึง
อ่า
ประมาณนี้
อ่า
มันจะไม่ติดกับผ้านะ
อ่า
เวลาเราปล่อยปุ๊บมันจะติดกันอยู่
อ่า นะ
มันทำให้คลัตช์ไม่จากนะฮะอาจารย์
อ่ะ เพราะว่ามันไปกิ้งไอ้สปริงอ่ะมันไปกิ้งอยู่ข้างในนั้น
อ่ามันไปค้ำอยู่ข้างในนี้
เออมันไปค้ำ
พอมันกดปุ๊บ
มันกดไม่ถึงอะเนาะ
อ่ามันไปไหนไม่ได้
มันไปไหนไม่ได้มันกดไม่ได้
ใช่
อืมเนี่ยแหละมันถึง เข้าเกียร์ไม่ได้นะ
มันจะอยู่ประมาณนี้
บางทีก็เข้าได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมไม่ใช่
ใช่เพราะมันจะกิ้งอยู่ข้างในนี่
เออมันก็จะกุลุกกุลุกอยู่ข้างในอะเนาะเออเออโอเคนะฮะเนี่ยนะคลัตช์ระเบิดนะ
เดี๋ยวได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็เคสนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุเอ่ออายุการใช้งานของ ผ้าคลัตช์อะนะฮะ เพราะว่านานละเอ่อเจ้าของก็บอกนานมากแล้วไม่ได้เปลี่ยนนะ อยู่ที่คนขับด้วยไหม
ประมาณ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะ เนี่ยนะคะผ้าคลัตช์ใหม่นะฮะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะไม่มีร่องโหว่นะอืม หวีเราก็เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะอ่า เออ อ่า อ่าเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะ อ่ะนะจับผ้าคลัตช์นะคะกับหวีนะคะประกบกันนะคะ ใส่กลับเข้าไปนะ มันจะมีอ่าติ่งนะคะ อ่า
ดูให้ตรง
ใส่ให้ตรงติ่งนะ
ตรงตลอด ถ้ามันไม่ตรงก็หมุนหน่อย หมุนหวี
หาให้มันตรง
เออ ปุ๊บทีนี้เราเอาน็อตราคาก่อน ขายได้ก่อนกันมันหล่นแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเดือยมาเสียบ
อ่ะคาน็อตไว้สักสองตัวก่อนก็ได้อ่ะ
โอเคโอ้
อืมกันมันหลุด
อืม
มันไม่หลุดแล้วปล่อยมือได้เลย
ปล่อยเลยเหรอ
เออ
อ่าเราคาน็อตไว้แล้วอ่ะจากนั้นนะฮะ
เดิน
คลายให้หมด
น็อตไว้แล้วนะคะอ่ะจากนั้นนะใช้เดือยล่อนะคะเสียบกลับเข้าไป อ่ะ ให้ตรงอ่าจากนั้นนะขันแน่นเลยนะใช้บล็อกยิงนะคะ เสียบเดือยล่อไว้นะคะมันจะได้ตรง ตรงแล้วนะคะดึงเดือยล่อออกเลยนะทำอย่างนี้นะคะคลัตช์ก็จะตรงแล้วทีนี้เวลาเราใส่เกียร์นะคะ ไอ้ปลายเกียร์ก็จะเข้าง่ายแล้วค่ะทีนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะยกเกียร์ขึ้นได้แล้วนะคะ จากนั้นนะค่อยๆเอาตัวเกียร์ขับเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เมื่อกี้ที่เราถอดถอดไอ้คันเกียร์นะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะ คันเกียร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนายช่าง
เข้า
เออ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ถอดนะคะมันจะดึงลงมาไม่ได้นะนี่นะ
จะติดขวาง
ต้องถอดมันจะติดมันจะขวางนะฮะอ่ะ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวพร้อมที่จะเอาเกียร์ยกขึ้นแล้วล่ะค่ะ
พอก่อนพอก่อนงัดไป
อย่าไปจับขาคลัตช์ไง
ว่าได้ได้ยกใหม่
เออ อ่ะเข้าแล้วเรียบร้อยอ่ะ
หาน็อตเลย
เมื่อเข้าแล้วนะฮะขาน็อตเข้าไป
ครับอยู่ไหนจำได้เปล่า
เข้าไปแล้วนะฮะ นี่ เดี๋ยวใส่น็อตให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ใส่เพลากลางนะคะให้เรียบร้อยนะ อ่ะใส่น็อตรอบเกียร์เสร็จแล้วนะใส่ อ่ายางอ่าคลัตช์บนเอ้ยคลัตช์ล่าง กระบอกคลัตช์ล่างอืม บอกคลัตช์ล่างเข้าไปนะ เดี๋ยวก็จะใส่สายไม้ให้เรียบร้อยนะคะใส่ปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ อ่ามีอยู่หลายจุดอยู่นะ ตัวนี้นะคะ อ่าแล้วก็ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะมีพวกปลั๊กพวกอะไรก็จะ เสียบให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาใส่เพลากลางนะคะ ให้เสร็จนะ เช็คดูความเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาตรวจสอบดูความเรียบร้อยนะทุกๆจุดที่เราถอดออกมานะ อ่า ดูนะคะเรียบร้อยแล้วน็อตรอบเกียร์เรียบร้อยนะคะปลั๊กเรียบร้อยนะคะอ่าสายไม้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่าทุกอย่างใส่ขับเข้าไปแท่นเกียร์นะคะเรียบร้อยแล้วอ่ะเพลานะคะเพลากลางอ่ะเรียบร้อยนะคะใส่กลับเข้าไปแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ เพลากลางตัวนี้แน่นแล้วนะคะโอเคอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาลงมาเพื่อที่จะใส่ คันเกียร์นะคะกลับเข้าไปนะ
ได้ลองดู
อ่ะพอมาได้อย่างนี้แล้วนะคะสวมคันเกียร์กลับเข้าไปนะ อืมแล้วก็ใส่น็อตให้เรียบร้อยค่ะใส่คอนโซลกับครับเข้าไปให้เรียบร้อยนะ
เลยคาน็อต
จัดแจงความเรียบร้อยให้ดีนะคะ อืมใส่ให้เสร็จค่ะเดี๋ยวมามาเสร็จแล้วมาดูกันนะคะว่า เกียร์มันเข้ายังไงคลัตช์เข้ายังไงได้บ้างนะคะ เหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ยังไงได้บ้างเออ <laughs> เดี๋ยวใส่ให้เสร็จก่อนค่ะ น็อตให้แน่นนะคะ อ่ะในจังหวะที่ใส่อยากจะถามนายช่างนิดนึงนายช่าง ถ้าเกิดว่าอาการของ คลัตช์หมดนะคะคลัตช์หมดกับอาการของกระบอกคลัตช์หรือลูกลูกยางคลัตช์บนคลัตช์ล่างเสียเนี่ยมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
อืมอาการเป็นไง
อ่าเป็นที่กระบอก คลัตช์มันก็จะเหยียบหวามหายไปนะฮะ
อ่าถ้าเป็นที่กระบอกคลัตช์นะคะ
อ่ามันจะไม่ดีดไม่เด้งคืนอย่างนี้ฮะ
อ่ามันจะหวามแล้วกลับคืนไม่ได้นะคะอ่า
ใช่ แต่อาการอาการคลัตช์หมดก็คือ
แต่ถ้า
มันจะขึ้นแต่รอบเครื่องวืดวืดวืดไปอย่างเดียว
อ่า
รถไม่วิ่งไม่ไปนะฮะ
อ๋อรถไม่ไป
ครับประมาณนั้น
อืมใส่เกียร์แล้วรอบเครื่องไปแต่รถไม่วิ่ง
ใช่ประมาณนั้น
นะคะถ้าการคลัตช์หมดก็จะเป็นแบบนั้น
ไปแต่รอบเครื่อง
แต่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกชุดกระบอกคลัตช์เนี่ยไม่ว่าจะล่างหรือบนนะคะอาการมันจะเป็น
เหยียบหายไปเลย
เหยียบเข้าไปแล้วหายนะคะเหยียบคลัตช์เข้าไปแล้วหายจมหายนะคะอ่า
จม แต่ถ้าเด้งนี้ถือว่าใช้ได้
เออเร่งอ่าถ้าอย่างนั้นโอเคนะคะ
ครับ นี่แล้ว
แต่เมื่อกี้เนี้ยที่คลัตช์มันระเบิดไปเนี่ยอาการมันคือเข้าเกียร์ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ใช่
นะเพราะว่า
บางทีก็ วิ่งวิ่งไปก็เข้าไม่ได้เลย
เออก็ไม่ได้เลยนะ
แข็งไปหมด
เออนะคะอ่ะอาการมันก็ต่างกันนะ
โอเค
ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ปิดฝาโปร่ง
เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันนะ ลองเข้าเกียร์ดูโอ้โห
ระวังรถนะมีหนึ่งคัน
นะฮะ นิ่มนวลเลยนะคะเข้าเกียร์โอ้โห
ใช้ได้ปกติ
ปกติเลยนะ
มีหนึ่งคัน
เปลี่ยนทำไมให้แล้ว
เดี๋ยวนะเพราะว่า มันต้องลองวิ่งนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะวิ่งไปนะคะการที่เขามาเนี่ย
แข็ง
วิ่งไปแล้ว
เกียร์เข้าไม่ได้เลย
เกียร์เข้าไม่ได้นะคะเราก็ต้องลองวิ่งให้เขาว่ามันเข้าได้หมดทุกเกียร์ไหมอ่ะ มันเข้าเกียร์ได้ไหมอ่า อาการเดิมมันยังอยู่หรือเปล่านะคะเวลาเราเปลี่ยนคลัตช์ไปแล้วนะฮะอ่ะเราลองวิ่งให้เขานะ อือหือ นะเข้าได้ปกตินะฮะ นี่นะฮะ
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วปกติเลยนะคะ
อย่างนี้ส่งละ
บางทีถ้ามันเป็น ตีนผีหรือว่า เอ่อลูกปืนนะลูกปืนคลัตช์เนี่ย มันจะอาการยังไงนะช่าง
เหยียบจะมีเสียง
อืมมันก็จะมีเสียงเตือนมาก่อนเนาะถ้าเป็นเกี่ยวกับลูกปืนนะฮะ
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
เออจี๊ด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 คือพูดไม่หมดหรอกค่ะเรื่องคลัตช์เนี่ยนะอาการมันหลายอย่างนะอาการมันหลายอย่างนะคะ เรื่องคลัตช์เนี่ยบางทีบางครั้งอาการมันก็ต้องแยกแยะให้ออกว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรอะนะคะเอออย่างเช่นเวลาคลัตช์หมดเนี่ย รอบเครื่องไปตัวเครื่องรถไม่ไปอย่างเงี้ยนะคะเหยียบเข้าเกียร์ได้ปกติแต่รอบเครื่องขึ้นแต่ว่าขับตัวรถไม่ไปนะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกชุดกระบอกคลัตช์นะฮะชุดลูกยางกระบอกคลัตช์บนล่างเนี่ยก็ ก็คือว่าเหยียบไปแล้วนะฮะ ขาคลัตช์จมไปเลยนะคะอย่างนั้นก็เป็นชุดกระบอกคลัตช์นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเสียงนะฮะวิ่งแล้วมีเสียงจี๊ดจี๊ดที่เกียร์นะคะก็ ก็อนุโมทนา <laughs> มโนได้ เออจะพูดว่ายังไงดีอะถ้ามีเสียงเนี่ยนะก็จะ อนุมานอ่ะอนุมานได้ว่านะฮะ ก็จะอาจจะเป็นลูกปืนนะลูกปืนคลัตช์นะหรือลูกปืนปลายเกียร์นะคะมันก็จะมีเสียงจี๊ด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 นะ ก็มันมีมันมีเคสของ เออตีนผีทะลุอยู่นะนายช่างนะ
อ่า
เออก็เข้าไปหากันดูได้นะคะตีนผีนะคะนำทะลุนะคะตีนผีอยู่ตรงไหนก็ไปดูได้นะคะ เออโอเคเลยนะเคสนี้นะ ใส่เกียร์ได้ปกติเนาะนายช่างเนาะโอ้วิ่ง
แล้วส่งงานได้แล้ว
วิ่งปกติแล้วนะคะใช้งานได้แล้วโอเค
ปกติ
อ่ะโอเคแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นายช่างหันมา
โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนหวีคลัตช์ ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนุกูลด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ